ข้าวกับลาบงัวนี่ บักฮง พากันทำความสะอาดแล้วกินข้าว
กับซอยจุ
เอ้ยเป็นตาแซ่บคัก กรรมการหมู่บ้าน รองประธานอบต. เพิ่นมาทำความสะอาดร่วม กัน ทำความสะอาดแล้วมากินข้าวร่วมกัน ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
ใส่กับตำบักหุ่งเอาไป
มีลาบเนื้อ
มือมาเลย
แซ่บๆนำกันค่ะ หอมเด้อ
จ้ายายมาคือหอมเดี๋ยวว่าตอนมาตั้งไว้ใกล้ยาย เอาตัวไปตั้งไว้หันเนี่ยมันใกล้ยายโพด
เรื่องเนี่ยเหรอบ่จ้า
แล้วคือหอมเนี่ยหายยังเหมือนกัน
หลังจากทำความสะอาดแล้วก็มากินข้าวร่วมกันค่ะข้าวเที่ยง
โอ้ยทายดาบผู้เป็นน้ำความสะอาดเนี่ย นี่ถ้าจะเนี่ยกินแล้วย่ายเอ้ย
อนุญาตให้ออกก็ยังมักแล้ว
ข่อยนี่ได้แห้งอยากวางให้ข่อยวางเนี่ย
ผู้นำชุมชนนะคะผู้ใหญ่บ้านไฟแรงอบต. ว่าที่อบต. มาร่วม ทำความสะอาด
เขา
จิตอาสาล่ะค่ะจิตอาสามาร่วมกันเบิด
เราทั้งนี้บัด
ร่วมกันพัฒนาเนาะทำความสะอาด
จะเบิ่งหน้าเขา จะเบิ่งหน้าเขา
บอกเลย
บักฮง ปิ้งไก่
โอ้ยเนี่ยกินแซ่บขนาด ไปซื้อมาร้านไหนดอก
เปิดให้อาปากเลย
บ่แซ่บอีหลีร้านนี้ปิ้งไก่ก็แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ
แซ่บคักอีหลี
เอาเบียร์กับอันนี้เบียร์ให้น้องสาวกินนะเบียร์ให้น้องสาว
ร้านหน้าโรงพักบ่นี่
อันนี้
เออผู้ใหญ่บ้าน ร้านหน้าโรงพักบ่ ร้านใด เป็นรอบปั๊มน้ำมัน มันเบิดแล้ว
ปิ้งไก่ปลอมเลย
เที่ยงแล้ว
กินเขาว่า
เป็นไง
เป๊ะ00 2
ยี่เขาก็ย่างออกมา
ก็ขายดีนี่แหละเขาจะไป
แซ่บอันนี้
ร่วมกันทำความสะอาดทุกเดือนค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพาทำความสะอาด มีลูกบ้านมารวม
ตำบักหุ่งซื้อร้าน
พัฒนานักพัฒนา
เว้ยถ้าเอาหนาคนเนี่ยยาย
ยังไงครับแซ่บ
เดี๋ยวคนได้เห็นได้หลายเนี่ย
ไม่ไปตาม
ถ้าจะแนวกินวะนี่ เออกินให้ดอกเว้ย ผู้ใดเป็นผู้ทำความสะอาดก็ให้เพิ่นได้ฮู้จักแน่ๆไฟนี่ล่ะเป็นทำความสะอาดน่ะ
ให้คุณสัน
ตัดหญ้า เก็บขยะ พุ่นน่ะ จังมากินข้าว
ดีค่ะ
นี่ละผู้นี่ละ
ผู้นำชุมชนของหมู่บ้านค่ะ
นี่บ้านก็นั่งอยู่ข้าง
ที่บ้านนมไฟแรงนี่ ยกให้เลย มีหยังก็กินร่วมกันก็ตามเกิดตามมี มีหลนเนื้อ ตำบักหุ่ง
เป็นมกรา
ปิ้งไก่ค่ะ
จะได้บอกยายลี่ถือ ก็ถามว่าอยากตัก 11 มกรา งานแล้ว
ร่วมกิจกรรมนำกันค่ะ
เอาอีบิน หาเสียงซอยกันเจ้า
เที่ยง 3 ปีแล้วว่าซั่น
ยายมาถ่ายภาพบรรยากาศกรรมการผู้นำชุมชน มาทำความสะอาดแล้วก็มาร่วมกันกินข้าวเที่ยงค่ะ
โอ้ยออกพรรษาไปออกอยู่วัดพระ วัดนั้นเจ้าคณะจังหวัดนั่นไหม
โอ้จุแซ่บครับ
มีจุเนื้อ หลนเนื้อ ตำบักหุ่ง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บเท่าที่เขาง่ายเด้นี่ บ่แม่นเขาสวยเด้นะ เขาง่ายเด้นี่
พอเยอะเสียงแล้ว
เดี๋ยวข่อยว่ากินสองเทื่อสองเทื่อข่อยตั๋วหมู่ซื่อๆ เด้
หน้าฝนเฮาก็ได้ตัดหญ้า ก็เก็บขยะ เก็บถุงพลาสติกรอบบ้าน
กินหยัง กินกาแฟก่อน
แล้วก็มาร่วมกินข้าวนำกันค่ะ
บ่ บ่ กินแต่น้ำ
บ่หิวแม่นบ่ ข้าวเช้าแล้ว
เขาเจ้า
แล้วเขาจะมาตัดยางแม่นบ่
มันก็ตัดยาง
ผักเกษตรนะ ผักเกษตรบ้านเฮานี่
จัก เฮาบ่กินกาแฟ บ่กินหยัง เฮาก็พออยู่ ว่าเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้า
กินบ่ได้
เห็นแต่เขาเจ้า
กินมื้อเจ็ดกัน
ว่าตื่นขึ้น คันข่อยบ่ได้กินน้ำ ข่อยไปไส
กินข้าว กินข้าว
ไปกินน้ำแก้วหนึ่งซะก่อน
นี่ล่ะค่ะ ภาพบรรยากาศบ้านๆ บ้านเฮา มีหยังก็เอิ้นกันกินเบิด บ่ได้ซื้อได้หา เอิ้นวานกันได้
ว่ามันปลาบักโจเหรอ มันมาอีกที่หนึ่ง
ปลา
บักโจ
แต่มันเขาเจ้ากินเบิดเป็นขวดเนาะ แต่ข่อยกินเบิดแก้วเดียวมันก็สิเมา
นี่มันธรรมดา
มาอีก เนี่ยบักโจ เนี่ยบักโจ ขายได้ยังไง
มันก็แค่งานในสวนละ
ว่าเขาเรื่องกันมาก
คือศาลากลางบ้านค่ะนี่ ศาลาประชาคม ร่วมกันกินข้าวนี่ ศาลา กินข้าวแซ่บๆ นำกัน ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ยาย ยายก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ยาย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
ดารา ดาราไม่ใช่ เดี๋ยวนี้มันตำบักหุ่งกับค่ะ
หลายๆ
แจ่วเนาะ โอ้ย บ่ดังย้อนอันนี้แล้ว ข่อยนี่ก็ได้
หลายๆ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ทุกกำลังใจ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ